วอร์ลีกเริ่มแล้ว วันนี้แก้วจะพาทุกท่านมารับชมการตีวอร์ลีกบ้านสิบแปดจำนวนหนึ่งไม้ เสร็จแล้วเราจะไปลุยกันต่อในลีกตำนาน ก็สูตรที่แก้วใช้นะครับจะเป็นการใช้มังกรไฟฟ้าและยาเสานะครับคุณผู้ชมพิมพ์มาว่ายาเสาเล่นกับอะไรก็อร่อยเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแก้วใช้มังกรไฟฟ้าจะเป็นเช่นไร สูตรมันก็จะคล้ายๆกับสูตรนักขี่มังกรคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบ้านที่แก้วเจอเนี่ยเป็นเช่นไร บ้านที่เจอนะครับเป็นบ้านลำดับที่หนึ่งเลย ก็จะเป็นบ้านที่โอ้โหใช้ได้เลย ถามว่าเราจะเข้ายังไงนะครับเราจะเข้าไป เครื่องกวดอากาศนะครับเป่าไปด้านล่างฉะนั้นแก้วอาจจะเข้าด้านซ้ายเข้าไปนะครับเพราะแก้วเคยโจมตีแล้วเข้าด้านขวานะครับไม่ได้ ไม่ได้สามดาว ก็จะต้องยิงเข้าไปนะครับที่บ้านเพื่อที่จะให้บ้านล่องหนนะครับแล้วก็ใช้คิง กับกับโรงทหารลงไป แล้วก็ใช้มังกรไฟฟ้ายัดเข้าไปนั่นเองมาดูกันว่าแก้วตีจะได้สามดาวไหมก็จะโจมตีเลย มาถึงทำการใช้คิงลงไปก่อนปรับลงทหารเป็นลงทหาร แล้วปล่อยคิงลงไปด้านในใช้ลงทหารเข้าไป ปล่อยควีน ลงไปด้านซ้าย ยิงเข้าไป แล้วก็ใช้บอลลูนเช็คกับดัก แช่ไปที่ซูเปอร์ลูกกระจอก ปล่อยมังกรไฟฟ้า เจ้าชายปู แก้วปล่อยยาเสาลงไป ยาเสาลงไปเพิ่ม เอาคิงใต้ลงไปแล้วผู้ชม งามไส้แล้วผู้ชม เราไปต่อเนาะเราใช้คัมภีร์เยียวยาใช้ยาบ้าใช้ยาเสา ลงไปด้านใน แก้วปล่อยยาเสาลงไปเพิ่ม แล้วปล่อยยาเสาลงไปเพิ่มเลย เจ้าชายใช้ทำให้ตาย ปล่อยยาเสาไปด้านขวาด้านล่าง มังกรไฟฟ้ายังเหลืออยู่ ก็จะลงมา เราไปด้านล่างกัน แก้วใช้ ยาเสาลงไป ปล่อยยาบ้าลงไปหนึ่งขวดเลย โอเค เราไปต่อเนาะมังกรไฟฟ้าก็จะไปด้านขวา แล้วก็จะลงมาด้านล่าง เราก็น่าจะได้สามดาวผู้ชม คือในวอลครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงการต่อสู้เนาะทำให้การตีนะครับไม่ได้ยากเท่าไหร่แก้วก็เลยคว้าสามดาวมาได้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าอยู่ในตำนานแล้วนะครับเจอของจริงจะคว้าสามดาวได้ไหมจะแอคได้หรือเปล่าเราไปดูกัน คือแก้วตีไปหกตาคุณผู้ชม แล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็ค่อนข้างย่ำแย่เลยคุณผู้ชม แก้วได้ หนึ่งดาวสองดาวนะครับไม่ได้สามดาวเลย ก็เลยรู้สึกว่า แก้วไม่อยากเอาให้ดู ก็เลยจะอัดสองไม้ที่เหลืออยู่นะครับแล้วก็มาเล่นชมกันนะครับว่าอยู่บนลีกตำนานแล้วเป็นอย่างไรนะครับคุณผู้ชมจะได้ตัดสินใจนะครับว่าจะเอาไปเล่นไหม คืออยู่ในวอลเนี่ยมันไม่มีการดัดแปลงการต่อสู้นะครับก็เลยค่อนข้างง่ายคุณผู้ชม แต่พอในลีกตำนานแล้วนะครับมันก็จะยากกว่า แก้วเล่นแล้วไม่ค่อย work เท่าไหร่เดี๋ยวดูตอนนี้คุณผู้ชม ก็จะดูเครื่องกวาดอากาศนะครับเป่าไปด้านล่าง เราจะเข้าไปนะครับก็แก้วว่าจะยิงเครื่องกวาดอากาศไป ก็เราจะใช้ queen เอ้ยใช้ queen ครับลงไปด้านซ้าย แก้วปล่อย queen ลงไปนะครับแบบนี้เลย แล้วก็ใช้ queen ยิงไป เราได้เครื่องกวาดอากาศมาป้อมหนึ่ง เราใช้ยาเสาลงไปตรงกลาง ปล่อยดวงฐานลงไปด้านล่าง แก้วใช้ king ลงไป ปล่อย มังกรไฟฟ้าลงไป เจ้าชายปู เราใช้ยาเสาลงไป แก้วปล่อยยาเสาไปที่เสามนาเลย แก้วใช้ยาเสาไปตรงกลาง แล้วก็เราใช้ น้ำยาบ้าลงไปหนึ่งขวด ปล่อยยาเสาไปที่บุยทักเลย เราใช้ยาแช่แช่ไป เจ้าชายจะทำให้ตาย เนี่ยมันออกข้างหมดเลยผู้ชม เพราะบ้านเขามีโซนว่าง แก้วใช้คัมภีร์เยียวยา ช้าเกินไป โอเค เราไปต่อผู้ชม เราใช้ยาเสาไปให้ปู ก็หนีตายผู้ชม ไม่รู้ว่าจะได้สองดาวไหม ปูตายลงไปนะครับก็น่าจะได้เพียงแค่ดาวเดียว เป็นไงคุณผู้ชม พอเอาเข้าจริงนะครับ มันอาจจะไม่ได้ดีเท่า สูตรอื่นๆคุณผู้ชม ถ้าเล่นนักขี่มังกรนะครับผลลัพธ์อาจจะดีกว่านี้ หรือว่าแก้วเล่นไม่ถูกต้องก็ก็ไม่รู้เหมือนกันคุณผู้ชม มันอาจจะมีหลักการลงที่แตกต่างจากการลงในวอลปกติ ก็ท่านใดที่ช่ำชองก็ได้ฟ้าก็สามารถที่จะแนะนำมาได้นะครับว่าถ้าจะเล่นบริกตำนานเนี่ยเล่นอย่างไร โอเค แก้วไปดูกันต่อคุณผู้ชม อีกตาหนึ่งคุณผู้ชมมาดูกันว่า สามดาวจะทำได้ไหม ท้อใจคุณผู้ชมเสียดายถ้วยเลยนะครับไม่น่าเล่นมังกรไฟฟ้าวันนี้เลย โอเค เราจะเข้าไปนะครับเราเข้าที่บ้านก่อนเพื่อเอาชัวร์ เพราะว่าเข้าที่บ้านครับเราจะได้บ้านก่อน แก้วใช้ควีนลงไป และแก้วใช้ลงฐาน คิง แก้วใช้บอลลูน กระไดฟ้า ยาเสาลงไป ปล่อยเจ้าชาย ปู และใช้ยาเสาลงไปเพิ่ม คัมภีร์เยียวยามา ปล่อยยาบ้าลงไป ปล่อยยาเสาลงไปเพิ่ม เราใช้ยาแช่ไปที่หอคอยแก้แค้น เราใช้ยาเสาลงไป มันก็ได้ฟ้าเลือดลดลงไวมากๆเลยผู้ชม เราใช้ยาเสาลงไป มันก็ได้ฟ้าจะเข้าไปนะครับแล้วก็จะลงมา คิงก็จะใช้ทำให้ตาย โอเค ก็จะได้ไปสองดาว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ้าชายมีฟินิกกู้ชีพนะครับแล้วก็ตายลงไป ก็ได้ฟ้าเข้าไปนะครับเจอหอคอยสารพัดเครื่องมือนะครับพังลงไปเลย แล้วก็กระไฟฟ้านะครับต่อไปได้ เสียดายนะครับไม่ได้เสามนะไม่เช่นนั้นครับเราอาจจะได้สามดาว ก็มาดูกันครับว่าจะเป็นเช่นไร บอลลูนเป็นตัวแทงให้นะครับแล้วก็ตายลงไปมันก็ได้ฟ้าเข้าไปนะครับโดนเสามนะยิงมาไหม ก็จะยิงมาคุณผู้ชม โอเค แล้วก็ไปต่อเนาะ โอ้มันก็ได้ฟ้าจะตายลงไป เราได้ สองดาว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมไม่สามารถที่จะเก็บสามดาวได้นะครับแกรู้สึกว่ามันตึงเกินไปสุดนี้ ไม่ค่อยเหมาะที่จะเอามาเล่นบนลีกตำนานนะครับแก้วก็เลยเอาไม่ชมแค่สองตานะครับบนนี้แก้วตีไป แก้วตีไปแปดตานะครับได้มาเพียงแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดถ้วยนะครับโดยใช้กระไดฟ้า ได้สองดาว ได้สองดาวห้าตานะครับได้หนึ่งดาวสามตาแก้วว่าสุดอื่นอย่างเช่นนักขี่มังกรดีกว่าเนาะก็เหมาะกับการเอาไปใช้ในบัวบัวลีกนะแต่ไม่เหมาะที่จะเอามาเล่นในลีกตำนานนั่นเองวันนี้ก็เอาสุดนี้มานะครับคงไม่ต้องฝากไว้คุณผู้ชมมาเล่นได้ไม่ค่อยดีคุณผู้ชมแต่ก็อยากลองดูเนาะเผื่อเราจะได้เปลี่ยนสูตรบ้างมังกรฟ้านะครับยังไม่ประทับใจบริกตำนานวันนี้แก้วมีเพียงเท่านี้แล้วกันใหม่สวัสดีครับ